อันนี้ขาของพระให้พระเหรอลูก เอาให้พระ ให้พระ ให้พระยังไง เอาไปวางให้พระ สวยมากเลย อันนี้ธุพระให้ดูก่อนเร็ว ธุพระยังไง ธุก่อนเร็ว ธุพระครั้งที่หนึ่ง ธุพระครั้งที่สอง มีขอ มีขอ ธุพระให้ดูก่อนเร็ว ธุพระไปธุตรงนู้น ธุตรงนี้ นั่ง นั่ง ธุพระครั้งที่หนึ่ง ธุพระครั้งที่สอง ธุพระครั้งที่สาม เก่งมาก ทำไมซันนี่เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห อันนี้ก็เอาให้พระเร็ว ให้พระ ให้เป็นไหมอ่ะ ให้พระเป็นไหมคะลูก ให้พระเร็ว ให้พระยัง ให้พระ เอามาจากไหน เอามาจากตรงไหน เอาไว้ที่เดิมเลย เอาไว้ที่เดิม เอาไว้ที่เดิมนะ ไว้ตรงนู้นเร็ว ไว้เร็วตรงนู้น ซันนี่เขาต้องมาไหว้พระทุกคืนก่อนนอนด้วยค่ะ นะคะ เก่งไหม ซันนี่เก่งไหมคะ ไหนพระ ชี้พระเลย พระอยู่ไหน ชี้ พาไปชี้ ชี้พระเลย โอ้ พระอยู่นี่ ธุพระแล้ว ธุพระ ไปนั่งธุพระอะ ธุพระครั้งที่หนึ่ง จ้า ธุพระเลยลูก วันนี้มาไหว้พระที่ห้องพระค่ะ อ่านหนังสือพระยัง อ่านหนังสือพระยัง อ่านหนังสือพระยังลูก อ่านหนังสือพระยัง อ่านหนังสือพระเร็ว ธุพระครั้งที่หนึ่ง ธุพระครั้งที่สอง ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ธุพระเป็นไหม ไหนพระอะ พระ พระไหน พระอยู่ไหนคะ ตอนนี้ขา พระอยู่ไหนคะลูก เอ้ย กินไม่ได้ ลูกกินไม่ได้ค่ะ ไม่ใช่ของกินนะ ไหนพระ ไหนพระ ชี้ ชี้พระก่อน นี่พระ อ๋อ พระอยู่นี่นะ นะคะ นี่สมเด็จพระพุฒาจารย์โต นี่วัดหลวงพ่อโตนะคะ นี่หลวงพ่อบ้านแหลม ที่สมุทรสงครามนะคะ อันนี้หลวงพ่อครู อันนี้หลวงพ่อโต เอ้ย ไม่ใช่ หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะ นี่พระแก้วมรกตค่ะ